สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดาวนี่ youpik นะคะ ทุกคนค่ะ ไหนๆนะคะ ก็เล่นมือถือกันอยู่แล้วนะคะ ไหนๆก็จับมือถือกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แต่เล่นมือถือจิ้มมือถือยังไง ให้มันได้ตังค์วันนี้ครูดาวมาแนะนำนะคะ ไปโหลดแอป youpik มาเลยจ้า จ้ะแอป youpik หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนไปโหลดมาเลยค่ะนะคะ มันดีมากๆ มันคุ้มมากๆค่ะนะคะแอป youpik เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ทุกคนที่เปิดให้เราช้อปปิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นลูกของ Lazada แล้วก็การันตีด้วย Alibaba ค่ะนะคะ แบรนด์ระดับโลก แอประดับโลกนะคะ คือเจ้าของคือแจ็คหม่าอาลีบาบานั่นเองค่ะนะคะ สินค้าของเรามีเป็นล้านกว่ารายการค่ะนะคะ ทั้งอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้า คือทุกสิ่งทุกอย่างมีในแอป youpik หมดเลยค่ะนะคะ แม้กระทั่ง iPhone นะคะ แบรนด์ขายตรงอันดับหนึ่ง Amway Giftfrin มีหมดค่ะนะคะ ตอบโจทย์ในชีวิตเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆจ๋าสินค้าในแอป youpik ถูกกว่าข้างนอก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ไม่เชื่อไปโหลดมาได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ จาก App Store Play Store นะคะ แล้วเอารหัส หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด ของคุณดาวไปใส่เป็นผู้แนะนำดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณดาวพูดมันถูกกว่าข้างนอกหรือในห้างอ่ะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะคะ แล้วมันมีหลากหลายเป็นล้านกว่ารายการจริงไหมคะนะคะ อืม แล้วนะคะ มันสามารถต่อยอดให้คุณนะคะ มีรายได้ตลอดชีวิต มีรายได้แบบ passive income ค่ะ ทุกคนนะคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ ว่าแอป youpik สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลย นึกภาพออกไหมคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะผู้บริโภคนะคะ ก็เป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดนะคะ เพราะซื้อสินค้าถูกกว่าในห้าง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็สามารถพอเอ่อเราซื้ออะไรไปในแอปอะค่ะ มี cashback เข้าบัญชีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการซื้อ คือการซื้อแล้วมีรายได้ cashback อะค่ะนะคะ แถมไม่พอค่ะ แถมไม่พอต่อยอดให้เรามีรายได้ตลอดชีวิตค่ะนะคะ ก็คือสามารถเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายสินค้าได้เป็นล้านกว่ารายการค่ะ ว้าวนะคะ ล้านกว่ารายการค่ะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักของสักบาทเดียวค่ะ ไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของเองค่ะ ของเราเรียกว่าเป็นระบบ dropship ค่ะ ทุกคนค่ะ ง่ายไหมคะ เหมาะกับเทรนด์เหมาะกับยุคสมัยมากๆค่ะ สะดวกสบายค่ะ จิ้มจิ้มก็มีรายได้เข้ารัวๆๆค่ะนะคะ วันหนึ่งครูดาวแชร์ขายสินค้าออกไปเป็น สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสามารถของครูดาวแบบนี้ค่ะ มันมีที่ไหนให้คุณแบบนี้ไหมคะ ทุกคนค่ะ มีอะไรไหมที่แบบว่าสามารถสร้างรายได้ ได้ผ่านมือถือเครื่องเดียวแล้วไม่ลงทุนสต็อกของสักบาทเดียวนะคะ บอกเลยค่ะ ใครไม่ทำคุณพลาดมากๆค่ะ ไปโหลดแอป youpik มาติดมือถือกันไว้ได้เลยนะคะ แล้วมีโปรโมชั่นมีแบบว่า โอ้เยอะแยะมากมายค่ะในแอป youpik นะคะ แต่ละวันนะคะของลดราคาลดแลกแจกแถม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีดีลเด็ดก็มาค่ะ flash sale ก็มีค่ะ มีหมดค่ะทุกคนค่ะนะคะ โหลดเถอะค่ะ โหลดแอป youpik ติดมือถือคุณไว้เถอะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เดี๋ยวครูดาวจะมาแบ่งปันช่องทางการสร้างรายได้ดีๆ แบบนี้ โดยที่ไร้ความเสี่ยงใด ๆนะคะทำผ่านมือถือง่ายๆ เครื่องเดียวแบบนี้มาแบ่งปันให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า